เพราะโลกใบนี้มีเธอและฉันที่เราอยู่ด้วยกันและเป็นเพื่อนกันตลอดมาคิดไตร่ตรองให้ดีว่าเธอนั้นเป็นเช่นนั้นไหม รู้ว่าจริงๆเธอนั้นก็แค่แค่แค่ฉันนี่นะแค่ว่าเธอนั้นพูดมาจากใจจริงว่าเธอนั้นรักฉันบ้างไหม One and twelve Gifted Gifted เพื่อนกันมาเสมอ Gifted Gifted มีกันเธอและฉันยิ้มได้ตลอดหัวเราะตลอดไม่ว่าสิ่งใดมาขวางกัน มองซ้ายมองขวาไม่เจอกับสิ่งใดแต่รู้ไว้นะฉันยืนอยู่ข้างเธอเพื่อนกันตลอดทั้งฉันและก็เธอย้ำย้ำย้ำเพื่อนกันตลอดมีฉันและมีเธอมีเราอยู่ข้างเคียงแต่ก่อนให้ดัง Gifted Gifted หนึ่งทับสิบสอง